ไปเลยไปเลยตามไปเลย วันนี้เราเข้าสวนช่วงบ่ายนะครับท่านผู้ชม วันนี้ได้คุณบุญถึกกับคุณแม่เล็กนะครับคุณบุญถึกอยู่ข้างบนอยู่ คุณแม่เล็ก นะครับอากาศดีมากวันนี้ไม่มีฝนนะครับมาทางนี้มาทางนี้พ่อมาทางนี้ มาหาพ่อ มาเร็วมาน้องมา มาออกมาเลย ออกมาเลยพี่ถึกออกมาเลยมาแล้วครับท่านผู้ชม มาแล้วครับเอาไปก่อนพ่อไปก่อนพ่อ ไปก่อนพ่อ ไปเลยขึ้นทางไหน ไปเลยไปก่อนพ่อเลย ไปเลยไปแล้วครับท่านผู้ชม ผมกลับจากงานหลักมาประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยว เราจะเดินเข้าไปตัดหญ้ากันอีกเหมือนเดิมนะครับเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับ สวนสำหรับคอกหมูของเรานะครับ อากาศดีมากครับท่านผู้ชม นี่นะครับผิวบ้านๆนะครับบ้านเรานะครับอยู่เขตอำเภอแม่แตงนะครับ อำเภอแม่แตงเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอแม่แตงกับเชียงดาวนะครับเป็นรอยต่อนะครับ ก่อนถึงหมู่บ้านแม่ทลายนะครับแม่ทลายหมู่บ้านแม่ทลายจะขึ้นชื่อเรื่องเงาะโรงเรียนนิดนึงนะครับของเรามีกำลังทำอยู่นะครับตอนนี้เรื่องเงาะโรงเรียนนะครับ ก็วันนี้ มีคู่นี้คู่นี้เดี๋ยว กำลังชั่งจิตชั่งใจว่าจะปล่อยให้บุญถึกอยู่นอกนานนิดนึง นะครับเรื่องผสมพันธุ์กับแม่เล็กนะครับท่านผู้ชม นะครับ แม่ใหญ่ท้องเต็มที่แล้วตอนนี้เราเก็บไปก่อนนะครับแม่ใหญ่เราเก็บไปก่อน กลัวเที่ยวแล้วมีปัญหาหรือว่าจะไปโดนอะไรเข้าไปเดี๋ยว แม่พันธุ์นะครับมีปัญหาแน่นอนมานี่มานี่มานี่ไม่ต้องมายุ่งกับหมา ออกมาพ่อ ออกมาพ่อพี่ถึกออกมาพ่อ มาเลยแม่เล็กมาเลยแม่เล็กมาเลย นี่นะครับเจ้ายักษ์เรานะครับ มาเลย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 ออกมาเดี๋ยวนี้ มาเลย มาเลยครับลูกมาเลย จะมายุ่งมันทำไมหมา มาเลย มาเลยต้องไปวิ่งไล่หมานะครับทุกผู้ชม ดูนะ นี่นะครับ มาเลยมาเลย ขึ้นมาไม่เล็กขึ้นมา มาทางนี้มาทางนี้ออกมาพ่อ ออกมาเลยออกมาเลย มาให้เร็ว น้องจะเข้าไปทำไมอ่ะลูก เอารถมา มาไม่ได้เปลี่ยนทาง เปลี่ยนทางมา เร็ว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 ไม่ทันพี่ถึกละเร็วเร็ว มาเลย มาเลย มาไม่ต้องรอไม่ต้องรอไปวิ่งไปก่อนพ่อขึ้นไป ขึ้นไปน้องขึ้นไป อากาศดีมากนะครับท่านผู้ชม ก็พัฒนาการดีขึ้นนะครับอายุปีครึ่งนะครับ พัฒนาการดีขึ้นหลายอย่าง ไม่นานก็น่าจะได้อุ้มลูกอุ้มหลานกันแล้วนะครับเอาวิ่งนิดนึงเลยช้าเดี๋ยวพ่อจะไปตัดหญ้าอยู่ บรรยากาศธรรมชาติอากาศดีมากบริสุทธิ์มากครับท่านผู้ชมบ้านคนก็ไม่เยอะนะครับในนี้นะครับ เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายคนกับหมูได้เลยนะครับ นะครับส่วนเราจะทำนำร่องให้ได้มี ผลไม้นะครับให้มีได้มีหมูมีกาแฟมีอะไรหลายอย่างนะครับต่อไปข้างหน้านะครับอยากทำเป็นพื้นที่ตัวอย่างนะครับนี่นะครับไปแล้วไปแล้วครับ ก็คืนนี้พ่อตัดสินใจน่าจะลองปล่อยบุญถึกดูนะครับ ว่าอยู่เคียงแม่เล็กดูว่า ถ้าอยู่นอกแล้วจะเป็นยังไงนะครับขอให้พี่ติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับขอบคุณเขามาคอมเมนต์ ดีๆนะครับคอมเมนต์เป็นห่วงหลายคนให้คำแนะนำดีๆมาในการเลี้ยงหมูนะครับ ผมจุดยืนหลักๆแต่อยากเลี้ยงให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ ไม่ได้ว่า ตั้งใจจะปล่อยเขามาเรียกยอดไลค์ยอดวิวอะไรนะครับท่านผู้ชมตั้งใจจะเลี้ยงอย่างนี้เลยนะครับ จริง ๆ ก็ เรื่องนายพรานเรื่องการล่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆหาวิธีการแก้กันไปเรื่อยๆแจ้งกันไปเรื่อยๆนะครับทำเป็นขีดห้ามล่ากันนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ขอบพระคุณมากนะครับ คนกับหมูขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ ขอทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผม สวัสดีครับ